สวัสดีครับพี่น้องครับเช้าวันนี้เราอยู่ที่กันจังหวัดนครพนมของเราครับวันนี้เราก็มาดูฟาร์มเลี้ยง ตั๊กแตนปาทังก้าครับวิธีการเลี้ยงเลี้ยงยังไงทำยังไงนะครับเรามาติดตามกันได้เลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับวิธีการเลี้ยง นี่คือห้องอนุบาล ฟาร์มตั๊กแตนของเรานะครับนะฮะนี่ จะเปิดให้ดูกันชัดๆนะครับ จะเห็นตัวเล็กตัวน้อยนะครับส่วน ที่เป็นกระปุกนี่คือกระปุกฟักไข่ของตั๊กแตนครับข้างล่างจะมีทรายแล้วมีไข่แล้วก็มี ขุยมะพร้าวครับเราจะทำการให้น้ำ นะโดยใช้ฟ็อกซี่นะครับฉีดให้น้ำมันแค่ชุ่มๆครับแล้วมันจะออกเป็นตัวแล้วนะ หลังจากนั้นที่มันออกเป็นตัวแล้วปั๊บเราจะไม่ให้น้ำมันนะครับเราจะให้แต่อาหารของเขาก็คือ อาหารของเขาก็คือจะเป็นหญ้าหญ้าหวานอิสราเอลครับซึ่งหญ้าหวานอิสราเอลได้ปลูกง่ายมากเลยครับไม่ยุ่งยากขอให้มีน้ำมีปุ๋ยให้เขาครับ ดูแลง่ายแตกง่ายโตไวครับหญ้าหวานอิสราเอลนะ ไปดูเนี่ย ดูทางนี้ครับนี่ฮะนี่ นะฮะ นี่เขาตัวเล็กตัวนั้นเขาก็จะกินนะครับเนี่ย นี่ฮะ หญ้าหวานอิสราเอล จะเปิดดูกันครับพี่น้อง เนี่ยมุ้งครับลักษณะการการเลี้ยงของ เลี้ยงตั๊กแตนนะฮะเราจะอยู่ในมุ้ง การเขาบินหนี นี่เห็นไหมฮะ นอกจาก หญ้าหวานอิสราเอลแล้วเราก็จะมีหัวอาหารไก่น้อยนะครับไก่แรกเกิดนะให้เขากินด้วย เพื่อเสริมสร้างโครงสร้างของเขาให้โตนะให้ไว อายุการเลี้ยงเต็มที่ก็สองเดือนครึ่งครับสามารถจัดจำหน่ายได้ในราคาโลละห้าร้อยบาท นะ บอกว่าตลาดต้องการอย่างมากฮะ คือผลิตไม่ทันนะครับพี่น้อง แถวนี้นะครับผลิตไม่ทันเลยฮะมีแต่คนสั่ง นี่ช่วงสงกรานต์ก็ยิ่งอย่างนี้ครับยิ่งพี่ๆน้องเรากลับมาต่าง จังหวัดกันก็ได้สั่งจองกันไว้เยอะแยะมากมายแล้วครับผลิตไม่ทันเลยฮะ วิธีการเลี้ยงก็ไม่ได้ยุ่งยากฮะ แต่ต้องใส่ใจนิดนึงนะครับ การดูแลรักษาก็เรื่องระวังเรื่องมดครับที่จะขึ้นมาเป็นศัตรูสำคัญของเขา จะเป็นเรื่องมดครับเราก็ทำเป็นอย่างนี้ใช่ไหมใส่นงใส่น้ำไว้ครับเนี่ย ไม่ให้มดขึ้นมา กัดของเขาครับต้องต้องทำขาอย่างนี้นะครับเนี่ย ก็โรงเรือนก็ไม่ยุ่งยากครับใช้โครงสร้างไม้ปกติแล้วก็ใช้พลาสติก เนี่ยโครงสร้างของของเขาไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ ส่วนอย่างนี้เราทำเอาเองก็ได้ครับซื้อผ้ามาทำเองเย็บเองนะครับเย็บง่ายๆทำง่ายๆต้นทุนไม่สูง ต้องทำแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต่างกันอะไรกับคนเลี้ยงหนอนแมลงวันนะที่เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับเนี่ยก็คล้ายๆกันครับแบบเดียวกันเลยฮะ อุปกรณ์โรงเรือนก็แบบนี้แล้วฮะไม่ยุ่งยากเลยครับเนี่ยมองมุมไกลๆครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ